สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องดาราดาวดังแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับ สิบ ดารา เอ วี ตัวท็อปของค่าย Madonna นะครับ ในบรรดาค่ายหนัง เอ วี ญี่ปุ่น Madonna ถือเป็นอีกค่ายที่มีลายเซ็นของค่ายชัดเจน ความเชื่อมโยงกับค่ายคงเป็นคำว่าภรรยาสาวที่เปลี่ยวเหงา ซึ่งคอนเทนต์ของค่ายจะเน้นดาราที่มีอายุหน่อย ถ้าเห็นภาพชัดขึ้นคือไปทางอายุ ยี่สิบ ปลายๆ เรียกว่าเน้นความงามของนักแสดงหญิง ในวัยที่บานสะพรั่งแต่ก็ยังผลิตหนังอายุ ยี่สิบ ต้นๆอยู่ด้วย วันนี้เราจะพามาพบกับดารา เอ วี ตัวท็อปของค่าย Madonna จะมีใครกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยครับ หนึ่ง อิโคมะมิจิรุ เธอเป็นน้องใหม่ของค่าย Madonna ที่เพิ่งเดบิวต์ผลงานแรกกับค่ายไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบเก้า นี่เอง ณ ตอนนี้เธอเพิ่งมีผลงานเพียง สาม เรื่องเท่านั้น แต่ก็ถูกทางค่ายจัดเข้าในผลงานที่ดีที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกตั้ง สาม เรื่องเลย สอง นานามิ มัตสึโมโตะ ขวัญใจสายอวบที่ผันตัวมาจากนางแบบคาเวียร์ จุดขายของเธอหนีไม่พ้นคัพไอระดับหนึ่งเม็ด เดบิวต์กับค่ายที่ขึ้นเรื่องการจับไอดอลมาเดบิวต์ในวงการ เอ วี ได้แก่ค่ายมูเตกิ ซึ่งที่จริงแล้วเธอมีผลงานกับค่ายใหญ่ๆหลายค่ายมาก ก็ไม่ว่าผลงานเรื่องไหนก็ติดท็อปของค่ายทุกค่าย จะไม่ให้เป็นที่ต้องการตัวได้ยังไงล่ะ สาม อายาเนะ อารุกะ ด้วยฉายามาดามแห่ง Madonna ลุคของเธอจะออกไปทางแม่เพื่อนสุดสวยตามวัยที่ดูสาวงามและเร่าร้อน ดังนั้นผลงานของอายาเนะ อารุกะ ก็หนีไม่พ้นเป็นผลงานของค่าย Madonna นั่นเอง สี่ อากิ ซาซากิ ครั้งแรกที่เห็นอายุตอนเธอเดบิวต์เมื่อสองปีก่อน หลายคนอาจจะคิดเหมือนกันว่าไม่จริงมั้ง สำหรับอาเจ๊นางฟ้าหน้าสวยเพอร์เฟคทั้งหุ่นและฝีมือการแสดง ถึงแม้ว่าจะประกาศรีไทร์ไปให้หนุ่มๆเสียดายตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด แต่ในช่วงครึ่งปีแรกเธอยังมีผลงานที่ค้างไว้อยู่ ได้ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกกัน และมีผลงานกับค่าย Madonna มาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เรื่องแล้ว ห้า ไอยาสมะ ชื่อนี้ถือเป็นการการันตีฝีมือการแสดง และความงามทุกสัดส่วนอยู่แล้ว แม้เธอจะมีผลงานกับค่าย Madonna เพียงไม่กี่งาน แต่เรตติ้งของเธอในเว็บไซต์สูงมาก ก็เพราะแฟนคลับที่เหนียวแน่นของเธอพร้อมที่จะตามไปทุกที่นั่นเอง หก รีน่า ซากุรากิ อดีตแอร์โฮสเตสที่ผันตัวเข้าสู่วงการ เอ วี โดยผ่านการเดบิวต์กับค่าย Madonna เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง จุดเด่นของเธออยู่ที่สะโพกและเรียวขาของเธอ ถ้าคุณคลั่งไคล้สายนี้แล้วก็ไม่ควรพลาด ตามตั้งแต่ตอนนี้เริ่มเก็บผลงานตั้งแต่เนิ่นๆ เจ็ด มาคิโอโจ สำหรับมาคิโอโจถือเป็นตำนานที่อยู่กับค่าย Madonna มาอย่างยาวนาน ถ้าลอง search หาผลงานของเธอในเว็บไซต์ของค่าย จะขึ้นมายาวเกือบสิบหน้าเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเธอนั้นยืนแถวหน้ามาตลอด แถมยังไม่มีท่าทีว่าจะ retire ด้วย แถมกลุ่มฐานแฟนคลับยังเหนียวแน่น นอกจากงานแสดงแล้วเธอยังเปิดบาร์ของเธอเอง ชื่อมิกิบาร์ที่โอซาก้าด้วย แปด มาอุกาโนะ เธอเพิ่งเดบิวต์กับค่าย Madonna ด้วยวัย สามสิบห้า ปี เมื่อเดือนมกราคม ปี สองพันสิบเก้า นี่เอง จุดเด่นของเธออยู่ที่หน้าอกคัพเฮดธรรมชาติ และด้วยใบหน้าที่ดูน่ารัก เหมือนลูกแมวตัวเล็กๆ แต่ทว่าที่แท้จริงเธอคือสัตว์ร้ายที่กินเนื้อ คำโปรยตอนโปรโมทเดบิวต์ของค่ายทำเอาอยากไปดูผลงานใหม่กันเลย เก้า จังโคเนา ขวัญใจ Madonna อีกหนึ่งคน บุคลิกของเธอดูเป็นผู้ใหญ่สาวงาม ถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ต้องถือว่าเธอเป็นนักแสดงที่หลายค่ายต้องการตัวมาร่วมงานเป็นอย่างมาก เพราะความสามารถการันตีจากยอดขายและฐานแฟนคลับของเธอได้เลย เธอเดบิวต์ครั้งแรกกับค่ายพัดทิพย์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการคัดนักแสดงระดับเพชรเม็ดงามเข้าสู่วง ซึ่งตอนนี้เธอเติบโตพร้อมสำหรับ Madonna แล้ว สิบ มารุชิกาโกะ อดีตครูสาวสอนเต้นอายุเพียง ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเปิดตัวกับค่าย Madonna เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ด้วยรอยยิ้มที่สดใส กับหุ่นอวบอันและดาเมจคับจี เอาเป็นว่าแค่ได้ชมผลงานเปิดตัว เดี๋ยวคุณก็จะต้องตามเก็บผลงานต่อๆไปของเธอด้วย เป็นไงกันบ้างครับ กับดาราดาวดังในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปพบกับดาราดาวดังในเรื่องอะไรอีก โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ